Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีค่ะมิตรรักแฟนหวยทุกท่านวันนี้มาพบกับเจ๊ส้ม หวยเด็ดเช่นเคยค่ะค่ะวันนี้นะคะมาพบกับสูตรยี่กีนะคะเป็นสูตรปักสิบล่างนะคะเป็นสูตรง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะก็ทักมาถามสูตรได้ที่แอดล่าแปดแปดนะคะหรือสมัครสมาชิกนะคะรับโปรโมชั่นต่างๆก็ทักมาได้เลยนะคะหรือขอเข้ากลุ่มวางแนวทางนะคะมีแนวทางวางให้ตลอดทั้งวันเลยนะคะสนใจก็ทักมาเลยค่ะเดี๋ยวส้มขึ้นไลน์แอดไว้ให้เนาะโอเคค่ะเสียงก็แปลกๆนิดหน่อยนะคะเพราะว่าหลังจากเขาดาวมาไปตากลมมาเต็มที่เสียงก็แปลกๆหน่อยนะคะไม่เข้าใจก็ขออภัยด้วยนะคะฟังไม่รู้เรื่องก็ขออภัยด้วยค่ะโอเคค่ะทุนวันนี้ของส้มนะคะห้าร้อยกว่าบาทนะคะเติมไว้นะคะตั้งแต่ปีใหม่ยังไม่ได้เล่นเลยนะคะเพิ่งมีโอกาสมาเล่นเนาะวันนี้เราจะเป็นยี่กีมีลาบนะคะซึ่งออกห้านาทีเนาะออกรวดเร็วทันใจมากเลยนะคะสำหรับเพื่อนๆคนไหนอยากเล่นแบบเร็วๆเนาะไม่ต้องรอเวลานานนะคะเดี๋ยวส้มคำนวณสูตรไว้แล้วนะคะเพื่อนๆคนไหนอยากได้สูตรก็ทักมาเลยนะคะเดี๋ยวส้มจะให้น้องๆแอดมินคอยตอบให้อยู่นะคะโอเคค่ะเราเข้ามาที่หน้าแทงหวยกันเลยค่ะเลือกเป็นจับยี่กีรอบที่สองร้อยสามสิบเอ็ดนะคะค่ะเหลือเวลาอีกแค่หนึ่งนาทีนะรีบไปแทงดีกว่านะคะซึ่งส้มได้ลองเทสสูตรก่อนหน้านี้มาแล้วนะคะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆอยากได้สูตรนี้ก็ทักมาเลยนะคะเดี๋ยวให้น้องๆแอดมินตอบเนาะ ค่ะกดตามส้มเลยค่ะกดเลขนะคะแล้วก็เลือกเป็นสองตัวล่างค่ะแล้วก็ รูดหน้านะคะตัวที่ส้มจะรูดนะคะก็จะเป็นรูดสี่ตัวนะคะเพราะว่าจะได้กำไรเยอะๆเนาะ รูดเป็นเลขศูนย์ หนึ่ง สอง สามนะคะโอเคค่ะวันนี้นะคะส้มจะขอแทงไปที่ตัวละเท่าไหร่ดี ตัวละสิบบาทดีกว่านะคะเพราะว่าจะได้กำไรห้าร้อยเนาะโอเคค่ะกดแทงหวยไปเลยจ้าโอเคค่ะเหลือเงินทุนประมาณร้อยกว่าบาทนะคะไม่ไม่อยากแทงหมดเนาะเก็บไว้หน่อยนะเดี๋ยวมารอลุ้นผลหวยสักครู่ค่ะ เราถูกรางวัลค่ะเพื่อนๆรอบนี้นะคะ บวกมาเก้าร้อยนะคะกำไรห้าร้อยเน้นๆเลยเนาะ ถูกเลขไหนมาดูกันดีกว่านะคะ โอเคค่ะเราถูกเป็นเลขสองนะคะปักถูกเลขสองอยู่เนาะโอเคค่ะต่อไปมาคำนวณรอบต่อไปดีกว่านะคะคนไหนไม่เข้าใจสูตรก็ทักมาเลยนะคะที่แอลล่าแปดแปดนะคะตัวที่เราจะรูดจะเป็นรูดหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะโอเคค่ะเดี๋ยวเข้ามาที่รอบที่สองร้อยสามสิบสองนะคะกดแทงสองตัวล่างแล้วก็รูดหน้านะคะแทงเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราขอแทงที่ตัวละเท่าไหร่ดีเดี๋ยวลองลองใส่เลขก่อนนะคะ ขอแทงที่ตัวละสิบห้าบาทดีกว่านะคะเพราะว่าอยากใช้กำไรเล่นนะคะเพื่อนๆมันจะได้แบบไม่ต้องเสียทุนเราด้วยเนาะส้มเล่นไม่กี่ตาก็ถอนนะคะเพราะว่า คือรีบเล่นรีบถอนจริงๆอะค่ะเพื่อนๆ โอเคค่ะกดที่แทงหวยเลยค่ะ โอเคค่ะรอผลหวยสักครู่นะคะ แล้วผลหวยก็ออกแล้วค่ะคือรอบนี้ถูกอยู่นะคะโอเคค่ะไม่รู้ว่าถูกเลขอะไรนะคะมาดูผลรางวัลดีกว่าเนาะ วันนี้เล่นแค่สองรอบก็พอนะคะโอเคค่ะเพื่อนๆส้มดูตารางผิดนะคะส้มไปดูมีโชคนะคะที่จริงเราแทงถูกอยู่นะคะเราแทงเลขสามเข้าอยู่นะคะส้มไม่ได้เปิดส้มไม่ได้อัดตรงนั้นนะคะขอโทษด้วยนะคะเพื่อนๆถูกเป็นเลขสามนะคะเลขออกเลขล่างออกสามสามนะคะแทงเลขสามปักเลขสามถูกเนาะขออภัยด้วยค่ะเพื่อนๆอาจจะแบบติดๆค่ะนะคะช่วงนี้เบลอร์มากเลยค่ะแล้วก็เป็นหวัดเป็นไข้ด้วยนะคะ คลิปนี้ไม่ได้บอกสูตรนะคะเพื่อนๆใครอยากได้สูตรก็ทักมาเลยนะคะทักที่ล่าแปดแปดนะคะโอเคค่ะมาดูกลุ่มกันดีกว่านะคะเพื่อนๆกลุ่มกลุ่มหวยมีโชคของเรานะคะมีทั้งหมดสามกลุ่มนะคะเราจะวางให้แต่ละห้องไม่เหมือนกันนะคะเพราะว่าแต่ละหวยนะคะกลัวเพื่อนๆสับสนนะคะ นี่ค่ะมีแอดมินคอยวางให้นะคะมีแอดมินเก่งๆดังๆใน YouTube ทั้งนั้นเลยนะคะแอดก็มีวางให้นะคะ มีหลายห้องนะคะอันนี้เป็นมีล่าห้านาทีนะคะเพื่อนๆ โอ้ยแอดมินแพตตี้นะคะบวกยาวๆไปเลยเนาะ ค่ะโอเคค่ะเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากเข้ากลุ่มนะคะก็ทักมาเลยเนาะไม่ห่วงกันนะคะเข้าฟรีนะคะไม่มีเสียเงินเข้านะคะใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะที่ลาแปดแปดเนาะมีโปรโมชั่นต่างๆให้มากมายเลยค่ะโอเคค่ะเดี๋ยวส้มไปถอนเงินแล้วก็จะไปพักก่อนนะคะวันนี้ขอไม่ได้อัดคลิปถอนนะคะไม่ไหวแล้วเป็นหวัดเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะมีเทคนิคดีๆมีความรู้ดีๆจะมาแบ่งปันเพื่อนๆนะคะวันนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย